สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมา ชมแปลงนาหยอดแถวน้ำต้มนะครับ อายุ 35 วันนะครับ หลังหยอดนะครับ มาดูรากข้าวเกิดใหม่นะครับ ตอนนี้มีกองทัพบกมาช่วยดูแลแปลงนาด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกตัวมดนะครับ มด พอมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นหาอาหารนะครับ ก็จะมาเก็บกินไข่แมลงตามกกโคนกอข้าวนะครับ แต่วิธีการเปียกเสือแห้งแกล้งข้าวเนี่ยมันก็จะช่วย ให้พื้นนาแห้งแล้วก็อุณหภูมิอุ่นขึ้นนะครับ ก็ลดความชื้นแล้วก็ลดโอกาสในการเป็นเชื้อราในนาด้วยนะครับ แล้วมดก็ชอก ชอนนะครับ แล้วก็ชอนชัยตามโคนกอข้าว ได้สะดวกด้วยนะครับ ดูรากข้าวเกิดใหม่นะครับ
มีหญ้านะครับ แต่ว่า ถ้าแห้งแล้วแห้งเลยไม่เฉาะแฉะนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ เพราะหน้าดินมันจะจับปึก แล้วก็รากหญ้าเนี่ยจะชอนชัยลงไปหาอาหารแข่งกับข้าว ลำบากขึ้นนะครับ